ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม มาเรียนกันอีกหน้านะครับนะหนังสือหน้า 51 ของหนังสือ Smile สี่นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ ทั่วประเทศนะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับนะก็คือเป็นหนังสือเรียน คำสั่งนะครับเขาบอกว่า where do the uh, the animals live นะครับ แปลว่าสัตว์หลายๆชนิดนั้นอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ do เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับผม และ do มาจากไหนนี่นักเรียนถ้าดูคลิปคุณครูหลายๆ คลิปนะครับ น่าจะตอบได้แล้วนะครับ Listen นะครับให้ฟัง and และ draw ให้วาด draw lines นะครับ ก็คือให้ลากเส้นนั่นเองนะครับ to นะครับเพื่อที่จะ match จับคู่นะครับคำที่มีความหมายเหมือนกัน ก็คือให้จับคู่ระหว่างสัตว์กับ where they live where they live ไม่แปลว่าที่ไหนนะครับ ไม่ได้แปลว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน แต่แปลว่าสถานที่ที่ซึ่งพวกมันอาศัยอยู่นะครับนะ นั่นก็คือให้จับคู่ชื่อสัตว์กับสถานที่ที่มันอาศัยอยู่ เช่นนะครับนะ อูฐนะครับนะภาพ E เนี่ยเขาก็ลากเส้นมาที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายเป็นต้นนะครับ ดังนั้นมาฟังคลิปเสียงกันด้วยนะครับ คลิปเสียงคุณครูก็จะลากเมาส์เช่นเคยนะครับ คลิปเสียงอยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่านะตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับนะแต่คลิปเสียงลองฟังดูครับ
Students' Book, Unit four, Lesson two, Exercise three. Where do the animals live? Listen and draw lines to match the animals with where they live.
Can you tell me about Africa?
Africa has got deserts, jungles, the sea, rivers, and mountains. In the desert, there are thousands of snakes and camels.
What about the mountains?
In the mountains, there are bears, eagles, butterflies, bats, and thousands of ants. Oh, and snakes too.
And what about the rivers and the jungles?
Mmm, there are crocodiles in the river. In the jungle, you can see rhinos, elephants, tiger, monkeys, and snakes.
Yes, thank you. And Mister White, what is your favorite habitat?
The sea! I love the sea. I love dolphins. I love fish.
Thank you, Mister White.
ตรงนี้คุณครูได้ยินคลิปเสียงว่า I love fish ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับใส่เติมเพิ่มเติมลงไปนะครับนะ I love fish นะครับฉันชอบปลาโลมาแล้วก็ชอบปลานะครับนะ ก็คือชอบปลาทุกๆชนิดนะครับนะ ใส่ว่าทุกชนิดก็ได้นะครับ เพราะ fish เป็นพหูพจน์นะครับนะ นะครับมาแปลกันเลยนะครับผมนะ คลิปเสียงนี่อาจจะลากเมาส์ไม่ค่อยทันนะครับนะ เพราะว่าสำเนียงฝรั่งนี่จะพูดไวมากนะครับนะ นักเรียนต้องพยายามหัดฟังนะครับผม Can you tell me about Africa นะครับ คุณสามารถบอกฉันเกี่ยวกับแอฟริกาได้หรือไม่นะครับนะ Can เป็น modal verb นะครับ ถาม can นะครับนะตอบ yes หรือตอบ no หรืออธิบายมาเลยนะครับ เขาก็เลยบอกว่านะครับอธิบายความจริงแล้วต้องตอบ yes I can ก่อนนะครับนะใช่ฉันสามารถที่จะบอกได้ แล้วก็บอกรายละเอียดว่า Africa has got deserts นะครับในแอฟริกาหรือในทวีปแอฟริกา หรือประเทศแอฟริกานั้นจะมี deserts นะครับจะมีทะเลทราย จะมี jungles นะครับ มีป่าดงดิบนะครับ the sea ทะเล rivers นะครับ แม่น้ำ and mountains และก็ภูเขา In the deserts นะครับ ในทะเลทรายนั้น there are แปลว่ามีนะครับ ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์ก็คือ thousands of snakes นะครับ มีงูนะครับนะหลายหลายพันชนิด and camels นะครับ และก็มีอูฐนะครับนะ เยอะด้วยนะครับนะ What about the mountain นะครับ What about แปลว่าแล้วภูเขาล่ะนะครับ ความหมายนะครับนะ ความจริง what แปลว่าอะไรนะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับ แต่เวลาแปลจริง ๆ ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ What about the mountain นะครับ หมายถึงต่อเนื่องนะครับนะ จากที่เขาถามว่าทวีปอเมริกาแอฟริกาโทษทีครับไม่ใช่อเมริกาทวีปแอฟริกามีอะไรบ้าง แล้วถามต่อว่า What about the mountain แล้วเกี่ยวกับภูเขาล่ะคำตอบก็คือ in the mountain นะครับ ในภูเขานั้น there are bears นะครับ มีหมีนะครับ มี eagle นกอินทรีมี butterflies นะครับ ผีเสื้อ มี bat ค้างคาว มี thousand of ants นะครับ มีมดหลาย ๆ พันชนิด แล้วก็อุทานมาอู้ snakes too แล้วก็มีงูหลายพันชนิดด้วยนะครับ หลายชนิดด้วย แล้วก็ถามอีกนะครับ and what about the rivers and the jungle แล้วเกี่ยวกับแม่น้ำนะครับ และป่าดงดิบล่ะ มีอะไรบ้างนะครับ B ก็เลยบอกว่าอุทานขึ้นมาก่อนนะครับอืม there are crocodiles in the river ในแม่น้ำนะครับ มีจระเข้นะครับ ในป่าดงดิบนั้นคุณสามารถ you คุณ can สามารถ see เห็นนะครับ เห็น rat นะครับ rhino elephants นะครับ ช้าง tiger เสือ monkey ลิงนะครับ and snakes งู เอก็เลยบอก yes นะครับ ฉันเห็นด้วย thank you ขอบคุณมากนะครับอ่า Mister White นะครับ แล้วก็ถามต่อนะครับ and แปลว่าและและ Mister White what is your favorite habit นะครับ habitat ตัวทีครับไม่ใช่ habit habitat แปลว่าถิ่นที่อยู่อาศัย แต่ในที่นี้หมายถึงว่าคุณชอบสถานที่มากกว่านะครับนะคำว่าถิ่นที่อยู่อาศัยในที่นี้คุณครูแปลว่า ที่อยู่อาศัยในที่นี้หมายถึงสถานที่นะครับ และสถานที่ที่ไหนที่คุณชื่นชอบนะครับ หรือแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าสถานที่ favorite เป็นที่ชื่นชอบ your ของคุณ is คือ what อะไรนะครับ คุณครูก็เลยเขียนนะว่าสถานที่ที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรคำตอบก็คือ the sea นะครับ ชอบทะเลนะครับนะ I love the sea ฉันรักทะเลมากนะครับ ฉันชอบทะเลมาก I love dolphins นะครับ ฉันชอบปลาโลมา และก็ I love fish ฉันชอบปลาทุกชนิดเลย A ก็เลยบอกว่า thank you Mister White นะครับ ก็คือขอบคุณมาก Mister White เป็นชื่อเขานะครับนะ เป็นชื่อสกุลนะครับนะ White ไปต่อเลยนะครับคำถามคล้ายๆกันนะครับ ก็ถามว่า when do the animals sleep นะครับ ก็คือสัตว์หลายๆชนิดนั้น นอนที่นอนเมื่อไหร่ครับผม when ไว้เมื่อไหร่ Listen ให้ฟังนะครับ ฟังคลิป and draw line อีกเช่นเคยนะครับ ให้ลากเส้น to match เพื่อที่จะจับคู่นะครับ ก็ระหว่างชื่อสัตว์ต่างๆ กับเวลาที่พวกมันนอนนะครับ เช่นนอนกลางวันนะครับนะก็จับคู่เลยนะลากไปเลยนะครับ สัตว์หลายชนิดนอนกลางวัน สัตว์หลายชนิดนอนกลางคืนนะครับผม ที่พอจะมองออกนะครับ ก็คือม้าลายนะครับเนี่ยนอนกลางคืนเนี่ยม้าลายอ่ะมาฟังคลิปเสียงแล้วก็ดูที่คุณครูลากเมาส์ตามไปอีกนะครับนะ อาจจะลากเมาส์ไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาพูดเร็วเหลือเกิน
Students' Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. Where do the animals sleep? Listen and draw lines to match the animals with the times when they sleep.
Look at these animals. They live in different places. Some live in the jungle and some in the mountains. But when do they sleep?
Elephants sleep at night. They sleep for around four hours a day.
Yes, but some animals find something to eat at night. They sleep during the day. These animals are tigers, lions. They sleep eighteen to twenty hours a day.
Bears and bats sleep during the day too. How about zebras and eagles? When do they sleep? At night or during the day?
Zebras and eagles sleep at night.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วมาดูคุณครูอภินันท์เดี๋ยวลูกๆดูภาพตรงนี้ไว้นะครับนะจะได้รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนนอนกลางคืนหรือกลางวันนะครับนะ A นี่ก็คือ elephant elephant นะครับแปลว่าช้างช้างจะนอนกลางคืน มาดูรายละเอียดในคลิปเสียงกันนะครับ คุณครูนำมาเขียนให้แล้วก็แปลให้ทุกศัพท์อย่างนี้เลยนะครับนะ Look at แปลว่าดูนะครับ These แปลว่าเหล่านี้ animals แปลว่าสัตว์หลายชนิดนะครับ They ก็คือสัตว์เหล่านั้น live อาศัยอยู่ in ในนะครับ different ต่างๆ places สถานที่นะครับ ก็คือพวกมันอาศัยอยู่ในสถานที่ต่างๆ Some นะครับ some ในนี้ก็คือ some animal นะครับ some แปลว่าบ้าง ย่อมาจาก some animal นะครับ แปลว่าสัตว์บางชนิดนะครับ live อาศัยอยู่นะครับ in the jungle ในป่าดงดิบ and และ some ก็คือ some animal นะครับ สัตว์บางชนิดนั้น live ก็คืออาศัยเขาย่อนะครับนะแล้วก็ตอบว่า in ในไปเลย the the mountain ก็คือในภูเขา but แปลว่าแต่ว่านะครับ when do you uh, when do they live uh, when do they sleep นะครับ แต่ว่าเขาอยากทราบว่าสัตว์เหล่านั้นนะครับ they ในที่นี้แปลว่าพวกมัน พวกมันนั้น sleep นะครับนอนนะครับ when เมื่อไหร่ do ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วย ลูกถามมาว่าไลฟ์วันละกี่ชั่วโมงครับผมอันนี้ตอบสั้นๆก็คือ ถ้าคุณครูเตรียมเอกสารไว้น้อยก็จะไลฟ์น้อยนะครับ ถ้าเตรียมเอกสารไว้เยอะก็จะไลฟ์เยอะนะครับผม สั้นๆ ดังนั้นเองนะครับนะ เพราะบางวันคุณครูไม่ค่อยมีเวลานะครับ เตรียมเอกสารได้ไม่มากนะครับผม โอเคครับผมไปต่อครับ Elephant นะครับ ช้างนั้น sleep at night นะครับ นอนกลางคืน sleep แปลว่านอนนะครับ at night แปลว่า ณเวลากลางคืน at แปลว่าณนะครับนะ ณหรือที่นะครับ เพราะต้องใช้คำบุพบทนะครับนะอยู่อยู่ elephant sleep night อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะต้อง sleep at นะครับนะเป็นคำบุพบท They แปลว่าพวกมันทั้งหลายนะครับ sleep for hour sleep แปลว่านอนนะครับ for แปลว่าสำหรับหรือเพื่อ แต่ว่ามันเป็นคำบุพบทเอกนะครับนะบังคับให้ใช้ว่าใช้ for around แปลว่าประมาณนะครับ สี่ hour นะครับ four hour ก็คือ สี่ ชั่วโมงนะครับ a day แปลว่าต่อวันนะครับ Yes นะครับใช่เลยนะครับ but some animals นะครับแต่ว่าสัตว์บางชนิดนั้น find แปลว่าค้นหานะครับ something แปลว่าบางสิ่งบางอย่าง to แปลว่าเพื่อที่จะ eat แปลว่ากิน at night กลางคืน ดังนั้นก็ใช่เห็นด้วยนะครับ แต่สัตว์บางชนิดนั้นต้องออกหากินกลางคืนนั่นเอง They แปลว่าพวกสัตว์เหล่านั้นนะครับ sleep จะนอน during the day หมายถึงสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนนะครับ จะนอน during แปลว่าระหว่าง the day ก็คือกลางวัน These animals นะครับ สัตว์เหล่านี้ สัตว์ที่นอนกลางวันออกหากินกลางคืนนะครับ ความหมาย are คือ tigers นะครับ เสือและก็สิงโต They ก็คือเสือและสิงโตนะครับ sleep นอนนะครับ they นี่คือเสือและสิงโต จะนอน สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง a day ต่อวัน Bears นะครับหมี and bats นะครับค้างคาว sleep during the day นะครับนอน during กลางระหว่างนะครับ the day ก็คือนอนกลางวัน too ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ถามนะครับ how about zebra and eagle นะครับ how about แปลว่าแล้วม้าลายและนกอินทรีล่ะ นอนตอนไหนนั่นเองความหมายนะครับนะ แล้วก็ถามต่อว่า when do they sleep นะครับ ก็คือม้าลายและนกอินทรีนั้นจะนอนเมื่อไหร่นะครับ when เมื่อไหร่ แล้วก็มีตัวเลือกให้นะครับว่านอนกลางคืนนะครับ at night หรือ during the day หรือระหว่างวันกลางวันนั่นเองคำตอบก็คือ zebras นะครับ zebras ม้าลายและ eagles นกอินทรีนั้น sleep at night นอนกลางคืนจบเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นอาจจะข้างคำถามให้นักเรียนเห็นนะครับเผื่อนักเรียนจะได้หยุดคลิปแล้วก็ดูนะครับนะคำตอบนะครับโอเคนะอ่าโอเคนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับนะกระผมคุณครูอภินันท์นะครับ ผมสอนเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ทุกๆ แพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียนะครับ แพลตฟอร์มไหนที่สามารถที่เขาใช้กันนะครับนะ บางทีถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยนะครับ สอนอีกแพลตฟอร์มหนึ่งสอนแพลตฟอร์มนี้ไปเอ่ยชื่อแพลตฟอร์มอื่น บางครั้งเขาก็ตัดภาพเอาง่าย ๆนะครับ ดังนั้นก็เป็นที่ทราบกันนะครับนะทุกๆ แพลตฟอร์มที่คุณครูสอนอยู่ก็สามารถเข้าไปดูนะครับ การสอนของกระผมได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้เท่านี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.